สิมาฮักมาห่วงอีหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ ค่ะ วันนี้โบจะพามาอัปเดตโปรเดือนเมษายนกันนะคะ หรือว่า เดือนแห่งวันสงกรานต์ของเราเนาะค่ะ เรามาดูรุ่นแรกกันเลยค่ะ รุ่นแรกจะเป็น L3218SP นะคะค่ะ จะเป็นรุ่นนี้นะคะค่ะ L3218SP นี้ค่ะ รถรุ่นนี้ก็เหมาะกับทำไร่ทำนาทำสวนก็ได้นะคะค่ะ ค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะสำหรับรถรุ่น L3218SP ฟรีดาวน์นะคะ รับรถไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ จะมีใบมีดด้านหน้าแล้วก็ ผาน 5 แล้วก็โรตารี่ค่ะ ค่ะ รถรุ่นนี้ก็สามารถผ่อนได้ 7 ปีนะคะค่ะ ค่างวดอยู่ที่ปีละ 95,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะคะค่ะ ถ้าใครชอบรุ่นนี้ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ค่ะ เอกสารในการยื่นเรื่องนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหน อยากส่งเอกสารมาเช็คประเมินเครดิตดูก่อนได้ค่ะ สามารถส่งเอกสารมาทางเฟซทางไลน์ได้เลยจ้า ค่ะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์จ้ารีบๆมาจับจองกันเยอะๆนะคะ งั้นคลิปนี้โบก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย